อ้าวเพลงนั้นอยู่ไหนเพิ่งเปิดไป
เคเรสตัส เจเนซิส ผสานพลัง Dual Action ลด
อันนี้ปะ
ใหม่โดฟไฮยาเคราตินชา
ขออภัยในความ อุ้ยกล้องหล่นหลกกล้องหล่น กล้องหล่น โอ้ย Hi ใกล้กันกันลูกลูกลูกจะหล่นนะ我爱你โอ้มานี่ 我我爱我爱我爱老公， right？老婆，老婆，我老婆。ร้อนมากค่ะ แต่ว่าเปิดแอร์ไว้
This time I want
Who the orange cat? <laughs> Who who's the orange cat? พูดได้เหรอ <laughs> She is polite. She is polite. เอ๊ะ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 ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ Hello Barsu คนเยอะเกินไป มาแป๊บเดียวนะคะ อันนี้มาแป๊บเดียว วันนี้เวลาจะ อุ๊ยเหลือเก้านาที เพราะว่ามีเรียนต่อ วันมีมีเพลงใหม่ของ ไลแคน ยังไม่ได้ฟังเลยอะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาปล่อยหรือยัง เมื่อเช้าเพิ่งแชร์ไป
ที่พักราคาประหยัด วิวท่องเที่ยว ตั๋วเครื่องบินและอีกมากมาย จองถูกกว่า จองกับแอป Agoda
วันนั้นไปร้านขายชานมร้านหนึ่ง แล้วได้ยินเพลงนี้แล้วมันน่ารักมาก ซึ่งแปลไม่ได้นะคะ ตอนฟังอะแปลไม่ได้แต่รู้สึกว่าชอบบีทชอบอ่าเพลงเขาอะ อยู่ไหน มีปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ เขาพิมพ์ยังไงนะ ชื่อเพลงเขาอะ ก็แค่แอบรัก ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่ ไปว่ารักเธอมากแค่ไหนอ่ะเจอละ หรือเปล่า ใช่ใช่เพลงนี้ มันแบบน่ารักน่ารักอะ เพิ่งเอาไปใส่ในสตอรี่ตอนวันที่ถ่ายน้องแก้มตุ๋ย วันนั้นเป็นรอบเดือนนะคะ แก้มเลยตุยตุย ตอนนี้ก็ตุย
난 기억나 널 향해 맘 편히 걸어 갔던 그 나의 I remember 걸어가던 박 자는 laid back
เสียงจาง เพิ่ง เพิ่งดู เอ็ม วี
비피엠은 한 백이십삼 그 정도 너는 그날 sunglasses sundress 도도한 여자들 정의 track Ice cold 눈빛으로 She walked away oh 손가락을 빼고 너의 따스한
น่ารัก ใช่ไหม น่ารักเนาะ
눈치 물어버려 가더니 다른
แล้วเพิ่งแบบ
그때
ไปดูแบบซับไทยมา ความหมายน่ารักมาก
외면할까봐 Remember when I said
อุ้ยคนร้องเขามีรักรักยิ้มข้างเดียวกันเลย
갈까 넌 나 어때 난 널 생각할 때마다 너무 행복해
อะไร
좋아해 oh. 난 이렇게 기억해.
หน้าเขาหล่อนะคนเนี้ย
느낌 느낌이 왔는지 뭘 입을까 한참 신경 썼지. Sweatpants Now what you thinking? 오늘만큼은 예쁘게 아니면 dress 한번 입어봐. 긴장하지 마. 생각보다 잘 어울리네. 너의 눈을 마주치면 다 들킬까봐 선글라스 챙겨왔지. 너 때문에 이게
แล้วขนติดแก้ม
혹시 오늘 내게 고백할 거라면 My goodness, my goodness, calm down, calm down.
오늘 알 거 없으면 놀러 갈까?
넌 나 어때? 난 너 생각할 때마다
อันนี้ชื่อลินค่ะ ลิน เป็นแมวของ ครูเดียเทนเนอร์ค่ะ
난 이렇게 기억해.
그때 왜 그랬어?
뭘 왜 그래?
ลิน ลินลดา จริงๆ จริงๆ ชื่อว่าดาริน แต่นี่ชอบแซวว่า ลินลดา ลินลดา <laughs> เทรนเนอร์เขาเขาแบบ เขาไม่ค่อยชอบให้เรียกว่าลินลดา นี่ก็เลยเรียกว่าลินลดา เดี๋ยวเพลงส่งไปใน broadcast นะคะ อ่า 回头见 บ๊ายบาย Feel fan ไม่ถึง ไม่ถึงหนูหรือเพลงซินจองสกัสไปไหนสกัสอยู่นี่สกัสกำลังมอง something นางมองทุกสิ่ง everything
네가 그래 생각하면
เพลงน่ารักเนาะ
웃기잖아.
지금은
이렇게
할 거다
했잖아.
사랑해.
오늘 알 거 없으면 놀러 갈까? 아니면
ปิดไปแล้ว อีกสี่นาทีมีเรียนจ้า
편히 집에서 영화 볼까? 너랑 있으면
I miss you. I miss you too.
I feel good. 이렇게 편해진 우리 사이.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะ พรุ่งนี้เจอกัน Yes 明天见。
อู้อู้ระวังโทรศัพท์อืม <laughs> อันนี้ feel ผ้าพันคอ <laughs> อ๋อไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น <laughs> เจอกันงานหนังสือนะคะ อืม อืม So อุ๊ยเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร See guys อ่า เราชื่อมาแล้ว 呃，明天见，呃，下午见。 <laughs> 下下午见哦，中午见，下午见，二点，啊，三点，一刻。 <laughs> I can speak Ch- Chinese a little bit. I think 明天见，下午见。พรุ่งนี้กี่โมงอะ พรุ่งนี้เรามีทราย แฟนทรายตอน ตอนเย็น จำได้เพราะว่าปีนี้เขาสลับ เขาสลับเป็นแบบว่า มิงเทียนไลฟ์ฮะใช่ใช่สอนหนูหน่อย ขอบคุณค่ะ อ๋อ อันนั้น อันนั้นตอนห้าโมงครึ่ง แต่หมายถึงว่าหนูไม่แน่ใจว่าเขาเขาหมายถึงตอนไลฟ์หรือเปล่า ถ้าไลฟ์เขาน่าจะเป็นบ่ายสองเออเตียนเออเตียนเจียน ไปแล้วเพราะว่าเราชื่อเรียกแล้ว <laughs> บ๊ายบาย明天见 บายบายฝันดีนะคะหวานอ้อนฝันดีนะพรุ่งนี้เจอกันเด้อใน ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียงแล้วก็เอาเราจะเจอกันก่อนคือในไลฟ์แล้วก็งานหนังสือ แฟนไซน์แล้วก็ ยี่สิบสามจุดห้า ที่โลกเอียงอาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปจากทิศทางใช่ไหมลินใช่ไหมไม่ร้องไปแล้วเดี๋ยวโดนดุ Good night ค่ะ Good night ล่วงหน้าเดี๋ยวไว้ไปในแล้วก็เข้าไปในบอดแคสต์เดี๋ยวส่งเพลงไปให้บายบาย <laughs>